พุฒ-จุ๋ยพาลูกชายทำบุญวันเกิดครบหนึ่งขวบน้องพีเจใส่ชุดราชประแตน่ารักมาก เพลอแป๊บอแป๊บน้องพีเจเด็กชายพิศราพงษ์เกษตรศิลป์ลูกชายตัวน้อยของนางเอกจุ๋ยวรัทยาและดีเจพุฒ พุทธิชัยก็อายุครบหนึ่งขวบแล้วล่าสุดพ่อพุธและแม่จุ๋ยก็ได้ลูกชายไปทำบุญวันเกิดสุดอบอุ่นพร้อมแชร์ภาพบรรยากาศแสนเรียบง่าย ระบุว่าทำบุญวันเกิดน้องพีเจครบหนึ่งขวบครับพี่ๆร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ แอท พี เจ พี เจ พิษ ของถวายพระสวยๆจากร้านแอดค่ำฟันห้าสี่ห้าครับรูปหมีด้วยน่ารักสุดๆชอบมาก ขอบคุณป้าแคทที่ตั้งใจทำมาให้นะครับน้องพีเจน่ารักสดใสมากๆนอกจากจะเป็นยาใจสำคัญที่สุดของคุณพ่อคุณแม่แล้ว ตอนนี้ยังกลายเป็นซุปตาตัวจิ๋วขวัญใจแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วย